เป็นอะไรนะโยม
หลายโรคจ้ะ
เห็นใช้ไม้ใช้เหล็ก หลายโรคเหรอ ถามอย่างจักหน่อยเด้อ อยู่จักคนตอนนี้
เดียว
อยู่ผู้เดียวบ่ ขานี่เอาขึ้นได้อยู่บ่ หรือว่าแข็ง
ได้ยังมันปวด
เอาปวดบ่เอาบ่เป็นหยังถ้าปวดบ่เป็นหยัง ปวดขา
ปวดเบิดสมอง
ฮะ
ตอนนี้ก็ปวด
ปวดหมดทุกมอง เป็นอย่างเนาะปวดหมดทุกมอง
โอ้โหกันมื้อนั้นกินแกงหน่อไม้
ฮะ
กินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้
จ้ะ
ถึงปวด ปวดมือนี่บ่
บ่ปวดโดนแล้วจังไข้ตอนนี้ไข้แน่แล้ว
เป็นอย่างตัวนี้เป็นโรคที่ว่าเป็น
เบาหวานความดันไต ไวายไต
โอ้ไปไหว้แล้วบ่
วายแล้ว
ต้องไปฟอกอยู่บ่
บ่ฟอก
บ่ฟอก
จ้ะ ฟอกก็อยู่ผู้เดียวก็บ่ มีคนเฮ็ดให้
เดี๋ยวบวมบ่
บ่บวมจ้ะธรรมดา
ไตไหวบ่บวมบ่ มันขับน้ำได้บ่ฉี่เชยได้บ่
ได้อยู่จ้ะ
อ๋อยังเป็นขั้นต้นๆอยู่มั้ง ถ้ามันสิบวมมันขับบ่ออกน้ำก็ว่าไต
ไตตัวมันจะปวดเอวเพราะว่าไตนั่นล่ะ
อ๋อคิดเองบ่
บ่คิดเดียวมันก็เป็นอีหลีล่ะ
หมอบอกไอ้บ่
บ่
บอกแล้วบ่
จ้ะ
มันมีอย่างเขาเรียก 3 4 ขั้น3ขั้น 4ขั้น5บ่โอ้เลย
ตัวนี้ขันหาแล้ว จ้ะ
สบายแล้วนี่ แล้ว ผู้ใดมา บึ่งเจ้าของ อยู่ผู้เดียว
หลาน
บ่
เขาก็มีครอบครัวเขาล่ะแต่ว่า จะมา หาข้าวหาน้ำเขาก็มาขอให้กิน
อ๋อหาข้าวหน้ามากิน
จ้ะ
ทุกมื้อบ่
จ้ะ
ใครอยู่ยังมีร้านมาบึ่ง แต่ว่าก็อยู่ผู้เดียว
จ้ะ
ก็มีแต่ร้านเอาข้าวน้ำมาส่ง
จ้ะ
แต่เงินค้ำ
โอ้ย ได้ก็
ได้จากคน สูงอายุบ่
สูงอายุ
จักปีตอนนี้
69
69อ๋อ ได้600
เท่านั้นตัว <laughs>
ใส่พ่ออยู่บ่เดือน600นี่
บ่พอแล้ว
ฮะ
บ่พอแล้วซื้ออยู่ซื้อกิน
บ่พอเนาะแล้วสิซื้อจั่งใดไปจั่งใด
หือ
เจ้าของสิไปจั่งใดหรือว่าบอกให้ร้านไปซื้อมาให้
จ้ะ
แล้วร้านเพิ่นเอาเงินให้อยู่บ่
ให้อยู่
ให้อยู่ อ้าว แต่ข้าวหุงเองหรือว่า
เขาก็มาหุงให้กินแหละ
อ๋อ งั้นเอาข้าวเอาไว้พี่เดี๋ยวคอยให้ร้านเพิ่นเอาไปหุงให้ เอาข้าวมากินข้าวยังข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ก็จ้าจ้ะ
เอาข้าวเจ้า เอามา6 ลูกพอแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาด้วย สัก2 ลูก ที่เป็นถุงโยมถวายมา เดี๋ยวถามสักหน่อยตอนเป็นเช้านี่ กินเหล้าหลายอยู่เจ้าของ
<laughs> กินนี่แหล้ว <laughs> กิน
ฮะ นั่นเด้
อืม
มัน
มันก็กินมันนำตัวนั้นล่ะ
นั่นแหละย้อนเหล้ามันก็ทำให้ป่วยด้วย
เออ มา
เวลาบดกินข้าวเราบ่ได้กินเรากินเหล้ากินเหล้าบดพักบ่ได้พักกินเหล้า มันเป็นไปบดทั่วที
จ้ะ
ถ้ากลับไปได้นี่สิกินเหล้าอยู่บ่
บ่ <laughs>
บ่ เอาไว้นี่เลย
มาจากไสนี่
สระบุรี
จ้ะ
สระบุรี สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญพอถึงเวลาปั๊บพอมาป่วยแล้วแล้วเลยเนาะ
จ้ะ <laughs>
แล้วเลยก็ เจ็บคิงเจ้าของนำ เจ็บปวดเลย แก้ไขก็ลำบาก มันเป็นโรคเลย
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อ
นะ
ขอบพระคุณหลายๆ <laughs>
เอาละนี่ ยาหอมน้ำ เอาข้าวไป ยาหอม4 ขวดเนี่ยว่ากิน เอาเงินให้สัก 2,000 ไป 2,000 เดี๋ยวมีวิทยุฟังอยู่บ่อยู่บ้าน
เออ มีอยู่มันถึงเก่า
ฮะ
มีอยู่มันถึงเก่า
ก็ยังฟังได้อยู่มันบ่
จ้ะ
ฟังอีหยังบางวิทยุ
ฟังเพลงฟังหยังไปตั่ว
ฟังเพลงไหว
ฟังแต่ปันธรรมะอันติลางเที่ย
บ่เอาให้ไป 2,000 ฟังธรรมะบ่
แขนก็บ่ดีแขนก็
ฮะ
แขนก็งอบ่ได้
นี่ แนวธรรมะอยู่ในนี่160 ชั่วโมง
จ้ะ
ที่ฟังอยู่บ่ธรรมะ
ฟังอยู่ลางเที่ย
ฮะ
ลางเที่ยก็ฟัง
อ๋อ บ่ถ้าฟังก็ให้อยู่ถ้าบ่ฟังก็สิเก็บไว้เจ้าของจะไปให้ผู้อื่น
เอาไปซะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
ไปเสียเอาไป ไปซับนี่แหละเด้อ
ขอให้เจริญเจริญเด้
เอา
อ
<laughs> เอาไปเลยเด้อ ชีวิตแต่ละชีวิตล้วนมีชะตาของแต่ละคน <laughs> บางคนจะน้อมสิ่งดีเข้ามา บางคนก็จะน้อมสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเข้ามา แล้วก็ถึงเวลาก็จะ รับผลของเหตุที่เราสร้างไว้ นี่ก็ช่วยเห็นว่าป่วย อะไรให้ไป 2,000 แต่ให้ญาติโยมดูนะไม่ต้องไปว่าใคร ถ้าว่าก็ว่าตัวเอง ว่าอะไรที่เรายังให้เขา ว่าเราได้ตำหนิเราได้ถึงคนอื่นไม่รู้ แต่เราก็รู้ว่าเราทำอะไรลงไป อาจจะไม่ใช่ผิดเรื่องนี้ เรื่องมารยาทอาจจะดีแต่เรื่องอื่นอาจจะไม่ดีก็ดูนะ ดูให้เป็นธรรมะเมื่อกี้เห็นโยมไหม แต่มามองมาเอ้ยนี่กินเหล้า ก็เลยถามกินอยู่แล้ว เป็นย้อนเหล้าเนี่ยแหละเพื่อนนะ เห็นไหมโยมมันทำร้าย ทั้งชีวิตไม่ต้องพูดถึงอนาคต เราต้องอยู่ในสภาพแห่งความทุกข์ทรมานและก็เจ็บ ป่วย แล้วก็เป็นภาระ ให้กับผู้ที่ต้องมาดูโดยเฉพาะ คนที่อยู่ในครอบครัวเรา นี่ก็เป็น อย่างหนึ่งถ้าเรายัง ไม่ได้มีคุณค่าเรายังไม่มีความดีพอ เราก็อยู่อย่าง ไปวันๆหรืออนาถาก็ได้นี่แล้วแต่ชะตานะ ก็เลย ให้มองเห็น เป็นสัจธรรม ชีวิตอีกหนึ่งคน ว่า เหตุที่เกิดเพราะเรา เลือกให้เกิด ตรงนี้คงไม่ต้องโทษกรรมนะต้อง ถ้าโทษก็คือเราเลือกที่จะ ให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นในวันนี้พรุ่งนี้อีก5 ปี 10 ปี 20 ปีแต่พอถึงเวลาแล้ว มันไม่คุ้มอะไรเสียเลยกับสิ่งที่เรา ใส่เข้าไปในกับ สิ่งที่ร่างกายไม่พึงประสงค์หรือไม่ปรารถนา เมื่อกี้กันมาก็เลยถามว่า ฟังธรรมะไหม ฟังเพลงอยู่มีฟังอยู่บ้างนะ และอยากฟังไหมล่ะธรรมะถ้าฟังเดี๋ยวจะให้ถ้าไม่ฟังไม่ให้ บ่ต้องหรอก <laughs> ก็สนุกดีมองให้สนุกโยม <laughs> ก็สนุก อย่าไปมองเป็นเรื่องว่าทำไมอย่างนั้นทำไมงี้เราอย่าไปปรุงแต่ง นั่นคือเขา ไม่ใช่โยม ไอ้ที่เป็นโยมก็ไม่ใช่เขาอีก ชีวิตจึงต่างกันทีนี้ understand แล้วเนาะ เข้าใจแล้วนะอย่าเอาตัวเราเป็นเครื่องตัดสินคนอื่นหรือไปวัด ในมาตรฐานของตัวเรา มันไม่เท่ากันหรอก นะนี่แหละที่อยากให้ศึกษาธรรมะที่ดูธรรมะสัญจร เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ย ดูให้เป็นผู้รู้ ดูให้เป็นผู้ตื่นดูให้เป็นผู้เบิกบาน ดูให้เป็นผู้มีปัญญาและเรา จะมองอะไรเห็นได้กว้าง และจะได้อะไรอีกเยอะจาก การดูธรรมะสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอาตมาก็จะ ไม่เหนื่อยฟรีที่เดินทางถ่ายทอดธรรมะ ในแต่ละชีวิตของแต่ละคนแต่ละตอนของธรรมะสัญจร นะ อาตมาก็ไปเรื่อย กำลังสะท้อนให้โลกใบนี้ได้เห็นว่า คนเราบางครั้งก็เลือกที่จะเป็นอย่างนั้น แต่บางครั้งก็ถูกกระทำให้เป็นเช่นนั้น ก็เลย ต้องระวังถึงบอกต้องใช้อย่างมีสติ เอานะเจริญพรก่อน